สวัสดีครับ พบกับพี่คมพาชิมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาพี่น้องวันนี้พี่คมได้เมนูนี่ครับ ตำมาม่านะครับพี่น้องตำมาม่าใส่นี่ครับ เล็บมือนางครับพี่น้องมาผักกับหลายอย่างเลยครับพี่น้องวันนี้นี่จะมีมะเขือเทศครับ มีถั่วพูผักบุ้งสลัดกรอบครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเดี๋ยวมากินด้วยกันพี่น้อง ก่อนกินพี่คมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ นี่ มามาพี่น้องมากินด้วยกันครับตำเล็บมือนางใส่เศษมาม่านะครับ ชิมนี่พี่น้อง อืม นัวพี่น้อง นี่ครับเล็บมือนางชิ้นใหญ่ๆเลยครับ เต็มมาม่าพี่น้อง เต็มจานเลยครับ อืม แซ่บพี่น้อง โอ้ แซ่บนัวครับ ผักบุ้ง มะเขือเทศพี่น้อง อืมหวาน แบบนัวๆเลยครับพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินกับเต้าหู้ครับ กรอบ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เข้าท่าพี่น้อง นัวครับ น้ำตำเผ็ดนัวพอดีพี่น้อง ไม่เผ็ดมากนะครับ โรยเม็ดกระถินพี่น้องมันๆครับแซ่บ อืม โอ้ แซ่บเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะวันนี้เมนู ตำมาม่าใส่เล็บมือนางครับพี่น้อง เผ็ดแซ่บนัวครับพี่น้องเอาถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยพี่น้องเนาะช่องพี่คมพาชิมครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ